สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูหมึกผัดซอสเกาหลี มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ จากนั้นใส่น้ำมันงาลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกระเทียม ผัดกระเทียมกับน้ำมันงาให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ กระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอม ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ผัดจนกระทั่งหัวหอมสลดนะคะ หัวหอมของเรานะคะ เริ่มสลด เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้กระทะของเราไหม้ในระหว่างที่เราทำการปรุงนะคะ เสร็จแล้วใส่ซอสโคชูจัง ตามด้วยซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทราย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ หาวัตถุดิบได้ในบ้านเรานะคะ รสชาติได้ที่นะคะ ก็จะออกเค็มๆหวานๆค่ะ เค็มจากตัวซีอิ๊วนะคะ หรือว่าซอสถั่วเหลืองของเรานะคะ แล้วก็โคชูจังค่ะ หวานจากน้ำตาลที่เราเติมนะคะ รสชาติได้ที่ค่ะ ใส่หมึกลงไปค่ะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นหนวดหมึกหั่นชิ้นนะคะ ผัดให้ทั่วเลยค่ะ ผัดมาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะหมึกของเราก็สุกแล้วค่ะ ดูสิคะ น้ำเยอะเลยค่ะ เพราะว่าน้ำหมึกออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมที่เราหั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะ ตามด้วยโรยงาขาวนะคะ ผัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครชอบแบบแห้งๆนะคะ ก็สามารถที่จะผัดให้แห้งไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าหมึกเขาก็จะแข็งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ดานะคะ พี่ดาก็จะพอค่ะ พี่ดาชอบมีน้ำๆแบบนี้นะคะ เวลาเอาไปราดข้าวหรือว่าเอาไปคลุกกับข้าวมันอร่อยค่ะ โอเคค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานเสร็จเรียบร้อย โรยด้วยต้นหอมซอย ตามด้วยงาขาวคั่วใหม่ๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูหมึกผัดซอสเกาหลี ลองไปทำทานกันดูนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ